ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือ2นะคะ นี่เลยค่ะ จัดโปรให้ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,900 1,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะ มีการยก SUV สีเทากันนะคะ ยางปี 20 ค่ะ นี่ค่ะล้อกว้าง 8.54 ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะล้อไม่ล้นนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์จัดโปรให้ 1,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อมือ2นะคะ ด้านหลังนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหยดน้ำค่ะ หยดน้ำ 7,900 เท่านั้นเลย อันนี้นะคะแม็กเวลราคาอยู่ที่ 5,900 ค่ะ นะคะ อันนี้ 5,900 นะคะแม็กเวลนะคะ จัดราคาให้เลยนะคะคลิปนี้นะคะ มาชมกันที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้แม็กก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0นะคะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยางเป็นยาง 265 60 18 นะคะ ยางยี่ห้อด้วยนะคะ ปี 20 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่จัดไปค่ะ 1,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 1,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาไปหล่อๆใช้ยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้จัดไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กอีแบนนะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใครหาสเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นไม่ยื่นล้อไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ใส่แล้วพอดีเลยนะคะ ไม่ล้นออกจากตัวรถเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะออฟ35นะคะ ไม่ล้นเลยนะคะ จัดให้ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยางเซ็ตด้วยเอาไป 1,900 บาทเลยค่ะ ชุดนี้แม็กอีแบนนะคะ หยอดแดงค่ะนะคะ ยาง 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ ปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้จัดไปล้อใหม่กว้าง 8.5 นะคะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ 1,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 1,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กอีแบนสีดำหยอดแดงนะคะ ยางเป็น 255 50 18 ปี 20 นะคะ นี่เลยค่ะ ยางซิ่งนะคะ ดอกแน่นๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะจัดให้นะคะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะ ถูกกว่ามือสองเลยนะคะ ล้อใหม่นะคะ ถูกกว่ามือสองเลย รอบนี้มาจัดโปรให้ลูกค้าเลยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ Mac SSR ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ 255 50 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆทุกเส้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ กว้าง 8.54 ลูกค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ เอาไป 11,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ Mac TC 005 นะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องค่ะ ชุดนี้สีเขาทำมาสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ยางปี 21 ค่ะ ยางหน้า 245 458 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ยางชุดด้วยนะคะ ปี 21 นะคะ Mac TC 005 ค่ะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มาจัดให้ล้อใหม่แกะกล่อง Mac TC 005 ค่ะ ใส่รถ 5 รู 114 นะคะ ยางหน้า 245 458 คู่หลัง 275 40 18 ใส่รถ 5 รูนะคะ ชุดนี้นะคะ กว้าง 8.5 ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นค่ะยางตีแถมไปเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ ล้อใหม่นะคะ แกะกล่องเลยฟังไม่ผิดนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ จัดให้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ รอบนี้ว้าวแน่นอนนะคะ จัดล้อใหม่ให้ลูกค้าค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ล้อมือสองสภาพใหม่นะคะ ชุดนี้เป็นล้องานไทยนะคะ นี่ค่ะ แม็กกุ๊กไก่นะคะ กว้าง 8.54 ลูก ใส่รถ 5 รู 114 ค่ะ ล้อสวยไม่มีตำหนิเลยนะคะ ยางปี 23 ค่ะ นี่ค่ะ ยางหน้า 245 458 คู่หลัง 275 40 18 ล้องานไทยค่ะ สภาพเหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ กว้าง 8.54 ลูกค่ะ ใส่รถ 5 ลูกนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะนะคะ 1,900 บาทนะคะ ล้อกว้าง 8.5 ไม่ควรพลาดเลยนะคะ รอบนี้นะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac SSR ค่ะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ยางเป็นยางปี 23 ค่ะ เป็นยางไทยดีสโตนนะคะ ใช้ยาวๆเลยเหมือนเบิกใหม่ค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นด้วยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาท ได้ยางไทยค่ะ ปี 23 นะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ล้อสวยกิฟเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นมือสองนะคะ กว้าง 8.54 ลูกค่ะ ไม่ล้นนะคะ 11,900 บาทค่ะ ด้านหลังเดี๋ยวไปจัดให้ราคา 5,900 นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กหยดน้ำนะคะ ขอบ 16 ค่ะ ล้อออฟโรดนะคะ จัดไปค่ะ ราคาเอาไป 7,900 บาทนะคะ ยาง 265 70 16 นะคะ ปี 22 ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ อันนี้คู่หลังปี 20 นะคะ นี่ค่ะ ได้คู่หน้านะคะ ยางสวยมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ แม็กหยดน้ำค่ะ 7,900 บาทล้อสวยกิ๊บไม่มีรอยเลยนะคะนี่ค่ะ สภาพคือเหมือนเบิกใหม่เลยค่ะไม่มีรอยเลยนะคะไร้ตำหนิ 7,900 บาทค่ะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ4ล้อนะคะ 7,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะแม็กออฟโรดขอบ16มี1ชุดเลยค่ะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กเวลออฟลึกค่ะเอาไปราคาโปร 5,900 บาทค่ะนะคะชุดนี้นะคะ 5,900 บาทเลยนะคะแม็กเวลออฟลึกค่ะล้อเงาเงาเลยนะคะไม่มีขี้เกลือนะคะ 5,900 บาทยางเป็นยางปี 22 นะคะนี่ค่ะปี 22 ด้วยยางหน้า 245 45 18 นะคะคู่หลัง 275 40 18 ค่ะนี่เลยค่ะดอกยางนะคะ นี่ยางคู่หน้านะคะและนี่ยางคู่หลังนะคะนี่ค่ะ เป็นยางชุดนะคะเป็นยางชุดนะคะปี 22 นะคะเอาไป 5,900 บาทใครหาแม็กเวลออฟลึกเงาเงานะคะไม่ควรพลาดเลยเอาไป 5,900 บาทนะคะ ชุดนี้แม็ก RE 30 ค่ะนะคะยางปี 20 นะคะยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ค่ะเอาไป 6,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะดอกยางแน่นๆเลยนะคะชุดนี้นะคะเอาไปอยู่ที่ นี่ค่ะ RE ใส่รถ5รู114นะคะเอาไป 6,900 บาทค่ะ ชุดนี้ แม็กเวลนะคะ 5,900 บาทเหมือนกันค่ะยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะล้อเงาๆเลยนะคะ เป็นแม็กเวลล้อเงาๆเลยนะคะยางปี 20 นะคะนี่ค่ะ ล้อเงาเลยนะคะชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทได้4ล้อเลยนะคะทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ 5,900 บาทอันนี้ใส่รถ5รูนะคะส่วนชุดนี้ค่ะรถ6รูเวลเราก็จัดให้นะคะแม็กเวลใส่รถ6รูค่ะชุดนี้ก็ 5,900 บาทค่ะนี่เลยค่ะยางหน้าเป็น 245 40 18 นะคะคู่หลัง 245 50 18 นะคะนี่เลยค่ะ 5,900 บาทนะคะล้อไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะคะ 5,900 บาทเลยค่ะ นะคะ แล้วก็มีก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0ค่ะยางปี 22 นะคะนี่ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะได้ยางปี 22 นะคะนี่ค่ะล้อสวยๆเลยนะคะ 9,900 บาทค่ะชุดนี้แม็กใบพัดนะคะยางปี 22 ค่ะ 265 60 18 นะคะเอาไปใช้ยาวๆเลยค่ะ นะคะนี่ค่ะดอกยางแน่นๆนะคะแม็กใบพัดค่ะล้อสวยๆเลยนะคะเอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ นะคะชุดนี้นะคะแม็กเวลออฟลึกค่ะออฟลึกออฟกระมังนะคะยางปี 21 265 60 18 นะคะ นี่ค่ะ ยางปี 21 นะคะชุดนี้นะคะ นี่ค่ะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะชุดนี้นะคะเป็น Mac RE 30นะคะล้อสวยๆเลยนะคะยางเป็นยางปี 23 นะคะใครหายางปีใหม่ๆนะคะชุดนี้เลยนะคะ Mac RE 30 ค่ะยางหน้า 245 45 18 นะคะคู่หลัง 275 40 18 นะคะปี 23 ค่ะนี่เลยค่ะเหมือนสภาพเบิกใหม่เลยนะคะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะใส่ล้น6ลูกนะคะราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทค่ะ นะคะด้านหลังนี้นะคะแม็กเวลนะคะ ชุดนี้ค่ะแม็กเวลออฟลึกนะคะ N5 นะคะ นี่ค่ะออฟลึกๆเลยนะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะเนี่ยค่ะออฟมันจะลึกมากนะคะเนี่ยข้างหลังลึกจัดเลยนะคะยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ปี 21 นะคะนี่ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ Mac TE 37 สีดำหยอดแดงนะคะเอาไป 6,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ Mac N5 นะคะ SE นะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะยางปี 21 นะคะนี่เลยค่ะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะชุดนี้นะคะล้อเงาๆเลยนะคะเอาไป 9,500 บาทนะคะ นี่ค่ะชุดนี้นะคะทีเด็ดเลยนะคะ Mac N5 นะคะออฟลึกๆเลยนะคะล้องานหนุ่มเม้งค่ะยางใหม่ปี 24 นะคะนี่ค่ะ นะคะตุ่มหน้ายางยังติดนะคะนี่ค่ะยางใหม่ปี 24 นะคะตุ่มหน้ายางยังติดอยู่เลยนะคะชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ยางปี 24 นะคะยางใหม่เลยนะคะเอาไปราคา 13,900 บาทค่ะ นะคะ 13,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะชุดนี้แม็กเวลนะคะยางปี 24 ค่ะล้อเงาๆเลยนะคะ ใครหายางปีใหม่ๆนะคะชุดนี้นะคะ 1,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กเวลออฟลึกค่ะยางปี 23 นะคะ นี่ค่ะยางปี 23 นะคะ 7,900 บาทนะคะล้อเงาๆนะคะ ยางปี 23 ค่ะดอกยางแน่นๆเลยนะคะนี่ค่ะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มี TE 37 หยอดแดงใส่รถ5รูนะคะ เอาไป 6,900 บาทค่ะ นะคะ ด้านในยังมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะแม็กเวลออฟลึกชุดนี้นะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะเอาไป 6,900 บาทค่ะแม็กเวล5รูออฟลึกนะคะเอาไป 7,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ RE 30ชุดนี้นะคะ สีเทากันค่ะ นี่ค่ะ เอาไป 5,900 บาทนะคะ แม็ก TE 37นะคะ ใส่ล้น 6 ลูก ยางเป็น 265 60 18 ค่ะ เอาไป 5,900 บาทค่ะ แม็ก TE 37ค่ะ ล้องานไทย ยาง 255 50 ปี 21 นะคะ 7,900 บาทค่ะ แม็ก TE 37ยางปี 22 นะคะ ยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ แม็ก D1 SR ล้องานเลนโซ่นะคะ จุดนี้นะคะ ล้องานเลนโซ่เลยนะคะ เอาไป 8,900 บาทค่ะ นะคะแม็ก TE 37หยอดแดงนะคะ ใส่ล้น5รู114ค่ะ ยางชุดด้วยนะคะ 5,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็ก RE 30ค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 22 นะคะ นี่ค่ะ 9,500 บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ RE 30ค่ะ ล้องาน SPP นะคะ ยางปี 22 ค่ะ นะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ยางปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้ Mac N5 นะคะ นี่ค่ะ ออฟลึกๆอย่างนี้เลยนะคะ 1,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะก็เป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ 9,500 บาทค่ะ ชุดนี้ก็เป็นแม็กเวล N5 SE ค่ะล้องานหนุ่มเม้งนะคะ นี่ค่ะ ยางปี 22 นะคะ ชุดนี้ 9,500 บาทค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ N5 ค่ะ ออฟลึกๆเลยนะคะ ยางปี 21 ค่ะ 12,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ CE 28 5รูค่ะ 7,900 บาทค่ะ นี่นะคะ มีให้เลือกหลายชุดเลยนะคะ เดี๋ยวไล่ให้ชมทีละชุดนะคะ แล้วก็มีด้านนี้ก็มีค่ะนะคะ Mac RE 30นะคะ ชุดนี้นะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ใส่รถ 5 รูค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้ Mac CE 28นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะสำหรับใครที่อยากได้ล้อเปล่านะคะ ก็จัดให้เลยนะคะ ยังมีอยู่นะคะ ราคา 4,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ TE 37หยอดแดงนะคะ 4,900 บาทค่ะ ชุดนี้ Mac SSR นะคะ 7,900 บาทนะคะนี่ค่ะ Mac Well เงาๆเลยนะคะ ไม่มีรอยนะคะ 4,900 บาทค่ะ อันนี้ก็ 4,900 บาทนะคะ อันนี้ก็ 4,900 บาทค่ะ นี่ก็ 4,900 บาทนะคะ อันนี้ก็ 4,900 บาทค่ะ อันนี้ Mac Well 5รูนะคะ 4,900 บาทค่ะ อันนี้แม็กกว้าง 8.54 ลูกนะคะ ล้อเปล่านะคะ 5,900 บาทค่ะ อันนี้แม็กเวลคลิปแดงนะคะ ล้องานด้วยนะคะ ออฟลึกๆเลย ล้อไร้รอยนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0951199659 นะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรนะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งอยากจะมา turn นะคะ รับ turn ทุกสภาพเลยนะคะ แต่ว่าต้องมา turn ที่หน้าร้านนะคะ รับ turn ทุกสภาพค่ะ สภาพไหนก็ได้รับ turn หมดนะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะนี่ค่ะมาอัปเดตล้อให้ชมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ